สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่าน นะครับที่ติดตามผมกับพี่เปี๊ยกมายาวนานอันนี้เป็นตอนที่หกสิบสองแล้วนะฮะ อยู่กันเป็นปีแล้วนะฮะพี่
นะ
ก็ ทำกันไปเรื่อยๆนะฮะไม่เหนื่อย
ก็ไปเรื่อยเราก็ให้ไอเดียนะให้ความเห็นให้วิธีคิด
ให้ความเห็นกัน <laughs> ครับ ผมก็สนใจเรื่องคลื่นนะครับอ่านคลื่น อ่าคลื่นราคา ใช้วิธีอ่านคลื่นราคา เอ่อก็ มีโอกาสที่ได้เจอข่าวสารอะไรที่มันแปลกๆดีๆหรือว่ามีเทคนิคดีๆอะไรเงี้ยนะก็นำมาคุยนะครับแต่ก็พยายามใช้เครื่องมือเดียวให้ให้ให้แบบให้เชี่ยวชาญแล้วก็แล้วก็ชำนาญโดยที่แบบคนที่ตามผมมาเนี่ยก็จะอ่านคลื่นกันค่อนข้างจะเก่งแล้วนะครับ ก็ พบกันได้ทุกๆวันพุธนะฮะ สิบเก้านาฬิกานะมาคุยกันนะครับ วันนี้เป็นกรณีศึกษาหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเห็นสัญญา rebound นะฮะ เอ่อเราอาจจะเห็นเรื่องของกระแสเงินที่เข้ามานะครับ เอ่อเริ่มแรกการกลับตัวแรกๆเราจะเรียกว่า rebound ก่อน นะฮะ ถ้ามันกลับตัว แล้วพบว่ามีคลื่น ที่จะเป็นคลื่นที่จะเป็นต่อคลื่นขึ้นไปได้ต่ออีกเนี่ย อันนั้นอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณของการกลับตัวราคา หรือมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับตอนนี้เนี่ยยังถือว่ามีโอกาสที่จะ rebound จาก ข้อมูลที่เราจะมาเป็นกรณีศึกษากันในวันนี้ครับ ผมสอนพวกเราอ่านคลื่น ให้มองคลื่นเป็นคลื่นธรรมชาตินะครับเติบโตจากข้างล่างนะครับขึ้นไปต่อยอดต่อยอดเป็นคลื่นลูกใหญ่ๆแล้วเวลาที่ คลื่นมันไปต่อไม่ได้เนี่ยกระแสมันน้ำกระแสมันย้อนกลับนะหรือราคามันย้อนกลับเนี่ยเราก็ต้องเห็นนะต้องเห็นมันนะฮะแล้วก็รู้รู้จากว่าขณะนี้แรงไปต่อไม่มีแล้วการทำ take profit ก็ดี หรือการ stop loss เพื่อที่จะ ลด ความเสี่ยงนะหรือลดการสูญเสียขนาดใหญ่ก็ เราจะสามารถทำได้จากการที่เราเห็นคลื่นนะครับ โดยผมแบ่งคลื่นออกมาให้เห็นเป็นโครงสร้างโมเดลนี้เป็นสามระดับนะฮะคืออ่อนแรงอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อย มีความแข็งแรงมีผู้เข้าเล่นเยอะมีความใหญ่ในการ take profit เนี่ย ก็อยู่ในระยะของระยะกลางผมเรียกตั้งชื่อว่าเป็นระยะดักแด้นะครับ แล้วก็มีระยะของการทำระบายของ ระยะสุดท้ายเนี่ยมักจะมีข่าวสารดีๆมีการเชิญชวน ให้คนเข้าซื้อ ข่าวดีจะออกมาเยอะมาก กระแสของคนเข้าซื้อเยอะก็เขาจะได้ระบายของนะฮะสำหรับคนที่เก็บมาจากข้างล่างหรือว่ารายใหญ่ที่เขาคุมเกมนะครับ เล่นเกมให้เป็นคลื่นดูคลื่นให้เป็นเล่นเกมให้เป็นเนี่ยก็จะมีกำไรนะครับ เออวันนี้ผมพามาย้อนมาดู เอ่อช่วงเวลาคึกคักใน ปีห้าปีหกเจ็ดนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย เราเพราะว่าเดือนกันยาเนี่ยมีต่างชาติเข้าซื้อ แล้วก็ต่อด้วยเดือนตุลาต่างชาติเข้าซื้อโครงสร้างของคลื่นเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างของคลื่นที่โตและพักแล้วก็มีการวิ่งโตต่อนะครับนะ โครงสร้างอย่างเงี้ย ผมมีข้อมีข้อสังเกต ว่าผมพบว่ามันมีอยู่ประมาณสักสามสัญญาณ เอ่อที่อยู่นี้นะครับอันนี้ที่เห็นนี่โชว์ให้เห็นว่า สิ้นเดือนกันยาเนี่ยต่างชาติก็ซื้อ ซื้ออย่างต่อเนื่องนะซื้อมาประมาณเกือบ สามหมื่น เลยนะครับ พอถึงเดือนตุลา ต่างชาติขายออก ในเหลือประมาณแค่พันเดียวเองนะจากที่เขาซื้อมานะฮะ แล้วในขณะเดียวกันคนที่ซื้อ ในต่อเนื่องในเดือนตุลานี่ก็คือเอ่อทางกองทุนในประเทศเราเนี่ยนะครับ โครงสร้างเนี้ยมันมันเกิดการโครงสร้างที่มีการไต่ไต่ราคาขึ้นไปเพราะว่ามันมันมีแรงซื้อนะครับ สัญญาณที่ผมเห็นเนี่ยสังเกตเห็นในสามสัญญาณ ที่ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกันยาหรือเดือนตุลา อันที่หนึ่งก็คือจะมีเรื่องของเงินต่างชาติเข้ากองทุนกองทุนต่างชาติเขาเขาเอาเงินมาซื้อมาซื้อนะครับ อันที่สองก็คือว่า ของประเทศไทยเราหรือหรือเมืองไทยเราในระยะนั้นเริ่มเห็นว่ามีการระดมเงินไปผ่านกองทุนสำคัญสำคัญ อาจจะอาจจะทางรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยนะครับดังนั้นก็คือกองทุนวายุภักษ์นั่นเอง ครับ แล้วก็มี เรื่องหนึ่งก็คือ กระทรวงการคลัง ขายหุ้นออก เพื่อเอาเงินไปใช้ในกิจกรรมของรัฐบาล สามสัญญาณตรงนี้ ผมสังเกตเห็น มันจะเป็นเรื่องของเงินต่างประเทศเข้าอันนี้สัญญาณที่หนึ่งที่ที่สองกองทุนวายุภักษ์หนึ่งแสนล้านเกิดขึ้นในช่วงระยะระยะระยะเวลาใกล้ๆกันนี้แหละครับ แล้วก็คุณนายกนะ ขอ คลังนะดึงเงิน เอามาเอาเอามา ใช้จ่ายในรัฐบาลในโครงการต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการ แรงกระตุ้นธุรกิจเศรษฐกิจนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเงินดิจิตอลอะไรต่างๆก็อยู่ในนั้นนะครับ คลังก็ชงขายหุ้นนะครับ อันนี้ก็ผ่านไป อพอถึงระดับระดับหนึ่งก็ ไปต่อไม่ได้ ไม่มีแรงซื้อต่อจะพบว่าตอนสิ้นเดือน ธันวาเนี่ยกองทุนก็ไม่ได้ขายออกเยอะนะมีการสลับไปสลับมาขายกันไปแต่ว่าก็ยังถืออยู่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะเกือบ ห้าหมื่น นะครับ ในขณะเดียวกันของทาง ต่างชาติก็ขายต่อนะครับขายต่อเลย นะครับ ผมเอามาเปรียบเทียบเมื่อตั้งแต่เดือนธันวาให้เห็นนะว่าเอาเป็นสต็อกเป็นตัวต้นเรียกยอดยกมานะครับ สี่หมื่นแปดพัน แล้วถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยจนกระทั่งถึงถึงเดือนมีนาถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย ขายสุทธิออกไปแค่ประมาณ สามพัน สามพัน ล้าน แปลว่าเรายังอยู่ประมาณแถว สี่หมื่นห้าพัน ล้าน อันนี้คือตั้งต้นไว้นะฮะคือถ้ามันมีกองทุนเข้ามามีเงินเข้ามาเนี่ยนะตัวเนี้ยมันมันจะโตต่อจากจากฐานฐานที่เรามีอยู่ ในขณะเดียวกันที่เราเห็นว่า ต่างเอ่อต่างชาติขาย กองทุนก็ไม่ได้ซื้อเพิ่ม ราคามันก็เลยต่ำเตี้ยลงมา ไปตามระบบของการสร้างราคาของการทำเมคอัพราคานะครับ ผมรอสัญญาณสามสัญญาณนี้นะมันจะเดจาวูเดจาวูไหมเดจาวู จะซ้ำไหมมันจะซ้ำไหมนะในเมษาในพฤษภาหรือจะเป็นพฤษภามิถุนาเนี่ยเดี๋ยวเราดูว่าในสามสัญญาณเนี้ยตัวนี้มันจะมาไหม มี สัญญาณหนึ่งที่ผมสนใจกองทุน ยู บี เอส ครับ อขอปรับน้ำหนักเป็น overweight นะจาก ธรรมดาเป็น overweight แปลว่าก็บอกกองทุนของไทยน่าสนใจ แล้วก็ pick up โชว์ประมาณ เจ็ดแปด หุ้นเนี่ยตรงนี้นะครับอันนี้ข่าวมาจากทางทันหุ้นนะครับหยิบมาเล่าให้ฟัง ก็ อันที่สอง มีกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็นกองทุนที่เปิดใหม่แล้วก็มี การสวิตช์ แอล ที เอฟ คนที่ถือ แอล ที เอฟ หรือคนที่จะขาย แอล ที เอฟ ก็สวิตช์เข้ามา ก็จะได้ส่วนลดตรงนี้เรียกว่าเป็นส่วนต่างที่เรียกว่าเป็นผลตอบแทนที่เป็นภาษีนะ ไม่เกิน สามแสน บาทหรือ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรายได้นะครับ อันนี้สนับสนุนให้ เอาระดมเงินเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่ไป ไปเล่นในในในตลาดหลักทรัพย์ครับ นะมาตอนมาช่วยกันซื้อสินค้าในในหุ้นหรือพยุงหรือว่าทำราคากันในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ที่สามเริ่มเห็นมีสัญญาณในการที่ ชง จะขายหุ้นนะตัดหุ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็พอมีหุ้นที่เขาเมนชั่นมาให้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับก็วัตถุประสงค์เดิมก็คือ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อื่นๆที่อยู่ในโครงการเขานะครับรัฐบาลนะครับ เรารอสามสัญญาณนี้นะฮะทำงานแล้วก็รอดูนะจากโครงสร้าง ถ้าเรามองโครงสร้างถ้ามันจะเกิดขึ้นในเดือนเมษาพฤษภาหรือพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ เราจะต้องเห็นโครงสร้างอันหนึ่งคือราคาจะดีด ตัวเลขจะดีดนะจะไม่ต่ำกว่า จะจะจะไม่ลงต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ จะเด้งจะเด้งกลับขึ้นไม่ได้ แล้วก็ไปได้ถึงอาจจะไปได้ถึงประมาณแถว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ในสัดส่วนเดียวกันนะของของของตัวคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอ่านในในตามโครงสร้างคลื่นจากที่มันลงมาลึก เอ่อต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ที่เคยวางไว้เป็นโครงสร้างของ Morning Star ทิ้งข้างล่างไว้เป็น ตัว ตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัว Morning Star นะครับ ตัวล่างยืนขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ได้นะ โครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างที่พอที่จะเป็นโครงสร้าง rebound โครงสร้างใหญ่แต่ที่เป็นขาขึ้น เป็น wave เป็น wave หนึ่ง wave ที่เริ่มต้นจากฐานนะขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นระดับ rebound ก่อนนะฮะ rebound ก็ rebound ไกลอยู่เหมือนกัน ถ้าถ้าจะไปได้ในสัดส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองว่าโอกาสของ ที เอฟ อี ซี โอกาสของแนวโน้มมันจะมีโอกาสที่จะ rebound สัญญาณที่มองของตัว ที เอฟ อี ซี ก็เลยเป็นตัวสัญญาณ long นะเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนซีรีส์แล้วจากซีรีส์ H ก็จะเป็นซีรีส์ M นะครับก็จะก็จะปรับใหม่นะครับ ในโครงสร้างเดิมเรามองว่าราคาต่ำสุดของตัว ที เอฟ อี ซี นะไม่น่าหลุดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบหกนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบหกยังสามารถดำรง ดำรงตัวอยู่ได้นะฮะแล้วก็มีการปรับฐานกลับขึ้นไปด้านบนนะมีเริ่มมี เริ่มมีคลื่นเล็กๆในการที่จะก่อตัวเป็นสัญญาณเริ่มต้นจุดฐานจุดเริ่มต้นจุดยืนยันนะเข้าระยะ take profit แล้วก็ ทำภาพของคลื่นเป็นระยะนะครับเพราะฉะนั้น แถวเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ซื้อมาจากด้านล่างนะแล้วก็ระยะ take profit นี้ยังไม่ต้องเข้าไปเล่นก็ได้ครับรอพักตัวก่อนแนวรับอยู่แถวประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบไม่หลุดแถวเนี้ยพอที่จะสวิตช์แล้วก็เล่นกลับเป็นสัญญาณ long กลับขึ้นไปได้ แต่ตอนนี้เราก็ต้องเห็นสัญญาณสามสัญญาณอันนั้นประกอบด้วยนะถ้าไม่เห็นเงินต่างชาติยังไม่มายังยังไม่เข้าซื้อทางฝั่งของกองทุนต่างประเทศกองทุนไทยก็ยังไม่ได้เข้าซื้อ ก็อาจจะอาจจะชะลออาจจะเป็นลักษณะที่เป็น sideway เล่นเล่นกันในกรอบมีทั้ง short ทั้ง long ได้อยู่ในในระดับนี้นะครับ วันนี้ผม ตัดสินใจว่าหยุดเรื่องของดวงดาวไว้สักวันหนึ่งนะครับเรามาดูว่าไอ้ที่เขาบอกว่า ยู บี เอส นี่ก็จะเข้ามาเพิ่มทุนแล้วก็ pick up เอาไว้ประมาณแปด ตัวหุ้นเนี่ยที่เขาทำ top pick เอาไว้นะครับ ก็เรามาดูว่าโครงสร้างคลื่นในทั้ง หกเอ่อทั้งแปดตัวเนี่ยตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเป็น เอ โอ ที ซึ่งดูมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โครงสร้างเป็นโครงสร้างของการพักตัวในกรอบ คือลูกแรกในระดับ ฐานแรกนะบันไดบันไดขั้นแรกอยู่ในกรอบ นี้ นะครับ ปัจจุบันเนี้ยโครงสร้าง เริ่มไม่มีนิวโลแล้วโอเค เริ่มมีการพักตัวมีการยกตัวแรก เพราะฉะนั้นแนวแนว รับที่ไม่ควรหลุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือแถวๆตรง สามสิบเก้า บาท ถ้า สามสิบเก้า หลุดมาเนี่ยเอ่อยัง เอ โอ ที ยังไม่กลับนะ เอ โอ ที ยังไม่กลับ ถ้ากลับได้เนี่ย แนวต้านแรกที่จะชนก็คือแถวๆสี่สิบสองนะ ชนแล้วพักตัวได้ ทำยกขึ้นขึ้นไปเป็นระดับของการยืนยันได้ อันเนี้ย มีโอกาสที่จะข้ามขึ้นไปอยู่ในบันไดในขั้นที่สองนี่นะครับนะจุดนี้ เพราะฉะนั้นแนวรับเอาวางไว้เนี่ยแถวๆนี้แหละครับ ซื้อแพงนิดนึงก็ได้นะฮะเพราะแนวหลุดมันอยู่ที่สามสิบเก้าถ้าแถวสี่สิบก็ซื้อได้นะอันนี้มันสี่สิบเอ็ดจุด สี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะแถวสี่สิบแถวนี้นะฮะพอหมุนได้ สี่สิบไปสี่สิบสองก็ประมาณแถวสองบาท พอหมุนได้เป็นระยะสั้นๆนะเพราะยังเป็นจุดเริ่มต้นยังยังไม่กลับไปยาวนะครับ K-Bank เมื่อสิบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยังจ่ายปันผลอยู่ประมาณแปดบาท แล้วก็ราคาก็ยังวิ่งอยู่แถวๆกรอบแถวๆหนึ่งร้อยสี่สิบหกกับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ พอสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีปันผลพิเศษเพิ่มมาอีกสองบาทห้าสิบ นะรวมแล้วก็ประมาณสิบบาทนะ ราคาวิ่งกลับขึ้นไปได้ถึงสิบบาทเลยจากสี่ร้อยสี่สิบหกขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะ มันก็เกิน เกินจริงไปหน่อยนะฮะ ว่าราคาขึ้นไปสิบบาท แต่ว่าปันผลเพิ่มได้อีกประมาณแถวๆ เอ่อสองบาทห้าสิบเอง แถวนี้ก็เลยคิดว่า ไม่ยังไม่น่าจะมีใครแพ้ซื้อแพงกว่านี้ หรือว่าขายได้แพงกว่านี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะอยู่ไซด์เวย์ในกรอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซื้อถูกซื้อแพงหน่อยก็เพิ่มราคาเอาหน่อยแล้วกันนะหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แถวแถวนี้กำไรสักสองบาทสามบาทแถวนี้จะหมุนจะมีหมุน stable จนกระทั่งถึง เอ็กซ์ ดี วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับแล้วจะมีอีกรอบหนึ่งถึงพฤษภานะครับมี เอ็กซ์ ดี สองรอบนะครับ เค ที บี ก็ อยู่ในกรอบ ยี่สิบสองจุดห้า กับ ยี่สิบสามจุดหก นะครับยังเล่นอยู่ในกรอบเดือนสิบสองอันนี้ขึ้นไปชน ยี่สิบสามจุดหก นะฮะแถวนี้ก็พักตัวถ้ายังไม่มีอะไรก็ยังเล่นในกรอบแบบแบบสวิงนะครับ อาจจะยังไม่ข้ามไปด้านบนเพราะว่าปันผลมันสิบแปดเมษาบาทห้าสิบนะครับ ส่วนปตท อี พี เป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างที่เป็นขาลง แล้วก็ยังไม่ได้มีสัญญาณของคลื่น ถ้าสมมติตรงนี้ให้เป็นฐานนะครับ แล้วก็ตรงหนึ่งร้อยแปดตรงนี้นะ ให้เป็น จุดเริ่มต้นของคลื่น แปลว่ามันไม่หลุดที่หนึ่งร้อยแปดลงมาเนี่ย เป็นสัญญาณที่โครงสร้างของราคาจะเป็นสัญญาณที่ จะมีสัญญาณคลื่นลูกแรกนะครับ คลื่นลูกแรกก็จะไฮก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยแปด ไปหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด ก็แถวนี้ประมาณแถวสิบบาท พักตัวนะ ก่อนจะเล่นมีแรงเล่นรอบใหญ่ อันนี้ยังไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเล่นรอบใหญ่ก่อนนะฮะ มองแค่แนวแนวชนลงระยะใกล้แถวๆรอบละสิบบาท ตอนนี้มาจาก ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อย มีความอ่อนแรงเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ซื้อขายตามกำไรสั้นๆระมัดระวังได้นะครับ ซี อาร์ ซี นี่เป็นโครงสร้างที่ ทำโลไว้ตรง ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ พักตัวใหม่เนี่ย อันนี้ยังยังเป็นโครงสร้างเหมือนคนเป็นโครงสร้างยก เป็นโครงสร้างที่หลุดมาหลุดมาไกลนะฮะ การกลับไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะช้านิดหนึ่ง ถ้าเขาอยู่ในกลุ่ม pick up แล้วน่าสนใจก็อาจจะมีการสร้างคลื่นนะฮะที่วิ่งต่อไป แต่เล่นกันระยะเป็นสั้นๆ แนวต้านแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็พักตัวลงมาไม่หลุด ยี่สิบเจ็ด มา มีโอกาสสร้างขึ้น สร้างคลื่นลูกใหม่ขึ้นไปได้ True ก็ โครงสร้างเหมือน เหมือนจะมีสัญญาณหลอกนะสัญญาณหลอก สัญญาณนี้เป็นสัญญาณสำคัญ คือสัญญาณที่ใช้ สิบ บาท สิบ บาท หกสิบ เนี่ยนะครับ เป็นหัวใจสำคัญ คือถ้ากลับมาเล่นในไส้อีกทีหนึ่งเนี่ย แปลว่าโครงสร้างของขาขึ้นเนี่ยอาจจะพักตัวยาวเลยนะครับ คงอาจจะยังไม่ไปนะครับ อาจจะพักตัวยาว รอบนี้ รอบขาขึ้นก็ สิบ บาท ห้าสิบ สิบ บาท หกสิบ นะ แนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ แถวๆประมาณบาทหนึ่งบาทมีรอบในการเล่นได้แถวๆนี้นะครับ ยังไม่ถึงยาวไปไกลนะครับ บุญรอบสั้นๆเอาได้นะครับ ซี พี โอ ก็ยังใช้โครงสร้าง เอ่อ สี่สิบแปด กับ ห้าสิบสอง นะฮะ เป็น แนวรับแนวต้านเป็นในกรอบในการที่สร้าง สร้างคลื่นนะฮะ ชุดที่หนึ่งนะขึ้นไป ถ้ายืนเหนือ ห้าสิบสอง ได้เนี่ยมันจะเป็นคลื่นต่อสัญญาณคลื่นที่จะไปต่อด้านบนไปหา ห้าสิบเจ็ด ได้นะครับ ตอนนี้เล่นกันเป็นกรอบนะครับ เล่นกันเป็นกรอบ เพราะเนื่องจากอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย เล่นด้วยความเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ แนวรับแนวต้าน stop loss หลุด สี่แปด ห้าสิบ เนี่ย แปลว่าโครงสร้างนี้ยังเป็นโครงสร้างที่ลงต่อ มันจะเป็นคลื่นขาลงนะครับ อย่างก็ใครเล่นเก็งกำไรก็ยังเพิ่งเข้าเล่นนะครับ เพราะว่าปันผลมันไม่คุ้ม บาท สามห้าเองนะ สองกว่าเปอร์เซ็นต์เองติดแล้วมันมันมันจะไม่คุ้มนะ ช่วงแถวๆหกพฤษภาเนี่ย เข้าใจว่าเรายังเล่นอยู่ในกรอบแถวๆหก สี่สิบแปด ห้าสิบถึงห้าสิบสองเนี่ยนะครับ บี เอช มีสัญญาณ สัญญาณเหมือนจะชน หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ รอรอรอเล่นให้ข้ามหนึ่งแปดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับมันจะเป็นสัญญาณที่มีคลื่นมีสัญญาณคลื่นที่แรงนะ แถวเนี้ยมันเนื่องจากเราเล่นอยู่ในกรอบจากทางลงมาเรายังเล่นอยู่ในกรอบระดับแรก ฐานแรกตัวนี้ถือว่าเป็นระยะของการอ่อนแอนะครับ สร้างคลื่นดีกว่าเราให้รอสร้างคลื่นเหนือแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับแล้วพักตัว stop loss สั้นๆอยู่ที่แถวแปดสิบเอ็ดถ้าถ้าเหนือแปดสิบเอ็ดขึ้นไปนะมีโอกาสที่จะเล่นได้รอบหนึ่งประมาณสิบบาทนะครับปันผลสามบาทเล่นรอบ แถวแปดบาทเก้าบาทอันนี้น่าจะ work กว่าครับ ดูทองคำให้หน่อยทองคำ ทองคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกว่งตัวแกว่งตัวอยู่ในในในกรอบแถว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สัปดาห์นี้ จริงๆก็หลุดนะเขาหลุดเขาหลุดลงมา จริงๆก็อยู่ในก็อยู่ในในในเกมของ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับแต่ว่า ทำ new high นะครับทำ new high เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นสัญญาณ สัญญาณที่ ที่หลายคนก็ไม่กล้าเข้า หลายคนก็ไม่กล้าขาย เทคนิคอันนี้ก็คือว่าถ้าเราเล่นเก็งกำไรนะได้กำไรก็ก็ขายนะครับแต่ว่าในการที่จะจะเราจะไปซื้อเพิ่มในบริเวณนี้มันจะอาจจะมีความเสี่ยงนะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ ยัง ยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้ ในการเติบโตของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคลื่นก็ดีหรือเรื่องของตัวสัญญาณของภายนอกก็ดี มีการแกว่งตัวมาก มีมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เคยฟัง เคยเคยฟังจากพี่เปียกเล่าเนี่ยแหละครับ ว่า เวลาที่เราไปเดินตลาด อย่างคนขายปลาทูคนอยู่ในตลาดที่เขาไม่เคยซื้อทองเล่นทองอยู่เขามาถามเราว่าพี่ป๊อก ทองซื้อได้ไหมช่วงนี้เห็นว่าทองมันจะไปต่อ คนนี้ก็ไม่เคยซื้ออ่ะ ไม่เคยเล่นทองมาก่อนหรือว่าไม่เคยรู้จักทองมาก่อนเลยนะแล้วช่วงนี้เขามาถามเราอ่ะ มันเริ่มที่จะกระจายไปอยู่ในระดับของ ของคนที่ที่ที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วแปลว่าตอนนั้นอ่ะมันใกล้จุด สูงสุดแล้วก่อนจะมีการพักตัวนะครับอันนี้ก็ฟังฟังไว้เป็น เรื่องเล่าไว้ฟังแล้วกันนะฮะ เรายังจำได้อันนี้ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะ ก็สมัยก่อนนี้ เราใช้พี่ใช้คำว่าอะไรนะ ไทยรัฐใช่ไหมฮะ indicator ไทยรัฐ index ไทยรัฐ ถ้าไทยรัฐรู้ก็คนก็รู้กันหมดแล้วฮะสัญญาณว่าคนส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดแล้วว่าการทำกำไรก็อาจจะอาจจะทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นลองสรุปเซตว่าเซตเนี่ยผมให้ แนว แนวที่จะแพ้เป็นทางลงนะก็คือหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลงมาอันนี้ถือว่าเป็นยังยังยังไม่เป็นทางขึ้นนะนะ การเล่นฝั่งรองก็หยุดยุติได้นะครับ เล่นฝั่ง long ใน ซีรีส์ของ ที เฟก ก็ ใช้ ให้ ให้ให้เขาทำเขาทำ high ก่อนก็ได้ครับให้ทำแล้วพักตัวก่อนไม่หลุดเจ็ดสี่ศูนย์ มีโอกาสที่จะทำสัญญาณ long กลับขึ้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นสัญญาณสามตัวที่พูดได้ฟังหนึ่งก็คือเงิน ต่างชาติต้องเข้าสองก็คือกองทุน Effective มีเริ่มมีการทำงานและมีสัญญาณในการซื้อขึ้นซื้อเข้าหรือหรือว่าหรือไม่มีสัญญาณขายเพิ่มอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณดีแล้วก็สาม ก็คือ เอ่อ เงินจะออกจาก การขายหุ้น อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ในสามตัวนี้ผมสนใจ เอ โอ ที สนใจ ซี พี โอ สนใจปตท อี พี สนใจ K-Bank แล้วก็สนใจปตท เค ที บี นะครับ เป็นสามตัวนี้ ครับประมาณนี้ครับพี่วันนี้ <laughs> จะคุยให้ฟังนะครับพี่
โอเค ก็ได้ภาพ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูกราฟเหมือนจะเหมือนจะดีดตัวเป็นกลับตัวนะ
ครับ
หลายๆตัวเลยนะ
ดีตัว <laughs> ใช่ครับพี่ใช่ใช่หลายตัวด้วยนะ
อืมตีเฟกก็น่าจะลองได้ด้วยนะดูจังหวะ
หุ้น อาจจะลองได้แล้วฮะ
โอเคโอเคครับ
ครับสัญญาดีๆก็จัดได้
ได้ครับเดี๋ยวอาทิตย์
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เปียกครับ
อาทิตย์หน้าตามกันต่อนะ
นะ ตามกันต่ออีกทีครับพี่
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เปียกขอบคุณแฟนเพจครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ป๊อกครับสวัสดีครับ